สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตทำตามแผน ผมย้อนกลับไปดูคำสัมภาษณ์ของฮุนเซนที่พูดไว้เมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ผมฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่อง ผมก็ให้คนที่ฟังภาษาเขมรแปลให้ฟัง ฟังออกแปลได้ฮุนเซนบอกว่าคนที่อยู่บริเวณเขมรสูงที่พูดภาษาเขมรไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วไม่เลือกถือสัญชาติกัมพูชา คนพวกนั้นคือคนทรยศเขาจะยิงคนพวกนั้นฮุนเซนพูดก่อนวันที่ 24 ที่มีการปะทะกัน นั่นแสดงว่าฮุนเซนมีความเป็นฆาตกรอยู่ในจิตใจ บอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทย คนที่อยู่อีสานใต้ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์มี 2-3 ภาษา ภาษาเขมร ภาษาลาวเหมือนผม และก็ภาษาส่วย สุรินทร์ก็มีภาษาเขมร มีภาษาลาว มีภาษาส่วยศรีสะเกษมากกว่านั้น มีทั้งภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาเยอ ภาษาส่วย เยอะแยะไปหมด เขาอยู่ที่นี่เป็นคนไทยมาตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นสยามประเทศมาเป็นประเทศสยามจนเป็นประเทศไทย ผมพูดภาษาลาว ลาวอีสานทำไมผมจึงเป็นคนไทย เพราะผมเกิดบนแผ่นดินไทย ผมเป็นคนไทย เพื่อนผมอยู่ที่อำเภอประโคนชัย อยู่ที่อำเภอบัวเชษ อยู่ที่พนมดงรัก เกิดมาพูดภาษาเขมร เข้าโรงเรียนพูดภาษาไทย ได้สองภาษา ได้ทั้งภาษาเขมร ได้ทั้งภาษาไทย เขาเป็นคนไทย แต่ฮุนเซนกล่าวหาว่าคนที่พูดภาษาเขมร แล้วไม่ยอมถือสัญชาติเขมร คือคนทรยศต่อแผ่นดินฮุนเซนเป็นบ้าครับ